สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่องพญาเต่านาคราชครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับอาจารย์ก็จะมาสรุปเลข รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 ตุลาคมพุทธศักราช 2563 โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายเหลืออีกแค่วันสองวันนี้ก็ออกแล้วนะครับวันนี้ก็วันอังคารแล้วพรุ่งนี้วันพุธนะก็จะรีบมาบอกทุกคนจะได้หาซื้อโค้งสุดท้ายกันนะครับแล้วก็จะมาสรุปตัวเลขจากที่อาจารย์ไปทำพิธีมาบ้างแล้วก็ได้เลขมาบ้างจากอะไรยังไงก็จะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตาม ช่องพญาเต่านาคราชนะครับจำไว้ว่าช่องพญาเต่านาคราชนะครับทุกคนนะหลังจากที่ ทุกคนได้ติดตามนะครับตอนนี้ก็ได้ถึง6นะเขาเรียกว่า600 Subscribe แล้วนะครับนะอีกไม่นานก็จะถึง1,000นะก็ขอให้คลิปนี้จงเปิดให้โชคลาภกันทุกคนนะครับอาจารย์ก็จะมาสรุปเลขก่อนเอาเลขที่ อาจารย์ได้ไปใครที่ได้เห็นอาจารย์นะครับในเมื่อวานนี้อาจารย์ไปคำชะโนดมานะครับไปคำชะโนดมาอาจารย์ก็จะสรุปเลขนะครับบางคนอาจจะว่าฉากหลังทำไมเปลี่ยนวันนี้อาจารย์เปลี่ยนมุมมาอยู่กับปู่ฤาษีนะครับนะมาขอบารมีปู่ฤาษีหน่อยวันนี้ท่านได้ช่วยเปิดทางให้ทุกคนมีโชคลาภ เมื่อวานนี้ได้ไปบวงสรวงที่คำชะโนดนะครับบวงสรวงที่คำชะโนดเลขที่อยู่คำชะโนดที่ในขันน้ำมนต์ถ้าใครได้ดูนะถ้าใครได้ดูที่ดูคลิปที่อยู่คำชะโนดหรือว่าใครอยากจะไปดูคลิปคำชะโนดต่างหากก่อนก็ได้นะครับนะอันนั้นคือเขา ให้ไปทำพิธีบวงสรวงให้นะครับแล้วก็ได้โชคนะครับได้โชคมานั่นแหละนะเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกโชคลาภกันก่อนในขันน้ำมนต์ในขันน้ำมนต์เนี่ยที่อาจารย์มองเห็นนะมันมีอยู่เลข3ตัว นะเลข3ตัวคือเป็นเลข6เป็นเลข6เป็นเลข8เป็นเลข5นะครับเป็นเลข6เลข8เลข5นะในขันบางคนก็ว่าเป็นเลข9บางงานบางคนก็เป็นเลข9บางคนก็ว่าเป็น9 8 5 6 8 5แล้วก็ค่อยไปแยกเอานะครับอันนี้อาจารย์พูดรวมๆให้ฟังเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปเลข สุดท้ายคลิปนะครับนะตัวเลขก็จะมี เลขที่คำชะโนดที่บวงสรวงหน้าลานพิธีอยู่ณวัดคำชะโนดนะครับหน้าลานพิธีที่เป็นลานบวงสรวงได้เลขในน้ำมนต์คือ685กับ985นะครับนะแล้วก็ ลงคลิปที่2ที่เข้าไปในคำชะโนดนะครับเพื่อไปไหว้สักการะอยู่ที่ศาลปู่ศาลย่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาในวังคำชะโนดแล้วก็ไปขอพรแล้วก็ไปเห็นเลข เห็นตัวเลขขึ้นกับต้นมะเดื่อนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าจุดนั้นเป็นจุดท้องพระคลังนะครับก็ไปเห็นเลขอยู่จุดนั้นนะครับเห็นเลขอยู่จุดนั้นเป็นเลขนะครับเป็นเลข8 852 825เนี่ยมันก็ตรงกันนะเลข8เลข5ก็ตรงกันกับน้ำมนต์เหมือนกันนะครับแต่เพียงเปลี่ยนจากเลข6เป็นเลข2อยู่ในนั้นนะครับจะเห็นเป็นเลข8เลข2เลข5นะเลข8เลข2เลข5เราก็ไปตัดซื้อเอานะใครจะซื้อ85ก็ได้82ก็ได้หรือ25ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับนะ หรือ86อย่างเงี้ยครับเพราะว่าเลขน้ำมนต์เลขคำชะโนดไปได้มาก็ได้ เลขที่ไปบวงสรวงอยู่ที่คำชะโนดได้มาอยู่ทั้งหมด มี852 6 8 5 9 8 5นะครับถ้าตัด2ตัวเราก็ไปตัดเอาเองนะว่ามีตัวไหนบ้างเพราะว่าเลขมันก็ได้มามีเลข6มีเลข8มีเลข5มีเลข2มีแค่4ชุดแค่นั้นเองนะครับอันนี้อยู่ที่คำชะโนดนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับตอนขากลับก็เลย ไม่เสียเวลาเลยก็เลยได้ไปสักการะบูชานะครับที่พระธาตุนาดุลนะครับไปพระธาตุนาดุลไปพระธาตุนาดุลมานะครับไปพระธาตุนาดุลมาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะไปพูดให้ใครฟังได้แต่อาจารย์ตอนไหว้อยู่อาจารย์ได้ยินเสียงบอกให้ดูพระใครได้ดูคลิปวันนี้นะครับที่อาจารย์ลงไปคือคลิปที่พระธาตุนาดุลนะครับนะก็จะเห็นนะครับ อยู่ที่พระธาตุนาดุล กับองค์พระนะครับว่ามีเลขอยู่กับองค์พระว่างั้นนะพอไปดูปุ๊บก็มีจริงๆนะครับเลขอยู่ติดกับฐานพระข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังจะเห็นเป็นเลข 25นะครับทุกคนเห็นเลข25อยู่ข้างหลังแล้วก็อยู่ใต้ฐานจะเป็นกระดาษไม่รู้ว่าเขาเขียนไว้ตั้งแต่ตอนไหนนะครับไม่รู้นะครับอาจจะเป็นแบบว่าคนเขามาเขียนฝากดวงอะไรเงี้ยไว้นะครับเพราะว่าพอเปิดไปก็เห็นเลข3เลข23แล้วก็เลข85แล้วก็เลข68นะครับนะมีอยู่3ชุดมีอยู่4ชุด4มีเลขที่อยู่กับองค์พระเลยคือ25ถ้าใครดูคลิปนะมีเลขที่อยู่กับองค์พระเลยคือเลข25แล้วก็เลขใต้ฐานพระที่เปิดออกไปมีคนเขียนไว้นะครับในกระดาษเขียนเป็นเลข23แล้วก็85แล้วก็86มีอยู่4ตัวเนี่ยแล้วมันตรงกันยังไงนะครับคำชะโนดก็ได้25 28หรือ85นะฮะแล้วมาที่พระธาตุนาดุลก็ยังได้เห็นเลข25แล้วก็เลข85นะที่แตกต่างก็คือ32 23แล้วก็อีกที่แตกต่างอีกตัวหนึ่งก็คือ86 86ก็ไม่ได้แตกต่างคำชะโนดก็มีเลข8เลข6นั่นไงเห็นไหมฮะมันก็ตรงกันเนี่ย3จุดเลยนะแต่ที่เลข3ตัวมันตรงกันเลข3ตัวมันตรงกันก็คือ825 825นะครับ825เลข8เลข2เลข5เนี่ยมาทั้ง2ที่เลยแล้วก็ที่ใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่สำนักแม่อุทัยเทวีนะครับที่เคยให้โชคนะครับที่เคยให้โชคก็มากระโดดหาก็ได้เลขอีกเหมือนกันก็เป็น825อีกนะครับเนี่ยเลขตอนนี้825เนี่ยมันตรงกันอยู่3-4ที่นะครับแล้วเลขน้ำมนต์ที่ทำนะครับเลขน้ำมนต์สำนักเลขน้ำมนต์พญาเต่านาคราชเลขน้ำมนต์พญาเต่านาคราชอาจารย์จดไว้นะครับมันมีอยู่ทั้งหมดเลขมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5มีอยู่ทั้งหมด6ตัว มีเลข3มีเลข7มีเลข6มีเลข5มีเลข2มีเลข8เนี่ยมันตรงอีกแล้วครับทุกคน825อีกแล้ว825อีกแล้วนะแล้วก็ตีตรงก็มีเลขน้ำมนต์เลขน้ำมนต์ถ้าใครจะไปดูคลิปน้ำมนต์ก็ดูน้ำมนต์ต่างหากนะครับดูน้ำมนต์ต่างหาก นะแต่น้ำมนต์เนี่ยมันเข้าทุกงวดนะครับเลขน้ำมนต์ที่ทำมานะครับ6งวดติดนี้คือเข้าทุกงวดงวดนี้เป็นงวดที่7เลขน้ำมนต์พญาเต่านาคราชนะครับทุกคนก็ไปดูนะครับแต่เลขน้ำมนต์มันจะมีเลขที่อาจารย์พูดไปในนี้นะ6ตัวเรียงกันนะครับแต่ถ้าจับออกเป็นชุด มันก็จับได้ยากเพราะมัน6ตัวถ้าจับออกเป็นชุดมันก็จะมีแต่ที่มันติดกันเลยถ้าใครดูคลิปในเลขน้ำมนต์มันจะเรียงติดกันก็คือ825เนี่ยเพราะฉะนั้น825นี่มันตรงกันมา 3.4 จุดนะครับทุกคนลองเสี่ยงไว้ซื้อไว้นะถ้ามันมีโอกาสนะครับก็เกิดท่านให้อย่างเงี้ยครับเทวดาท่านให้โชคนะครับแล้วก็มีเลขที่อาจารย์ฝันเลขที่อาจารย์ฝันนะครับเลขที่อาจารย์ฝันเองก็จะเลขที่อาจารย์ฝันเองแล้วเมื่อคืนหลังจากที่ไปคำชะโนดมาอาจารย์ก็มาฝันว่าไปกินข้าวบ้านเลขที่23ไปกินข้าวอยู่บ้านเลขที่23นะครับไปกินข้าวอยู่บ้านเลขที่23แล้วก็ไปช่วยเขาขายของแล้วอาจารย์ก็รีบไปแต่งตัวไปเอาเข็มขัดไปเอาชุดนะครับแต่งตัวอยู่บ้านเลขที่25เนี่ยมันตรงกันอีกแล้วครับทุกคน23ก็ตรงอีก25ก็ยิ่งตรงกันใหญ่เลย25นี่ตรงกัน 3-4 จุดแล้วนะ เลขตัวนี้ถ้าจะมาก็น่าจะมาในงวดนี้นะครับ25นะครับทุกคนนะเพราะว่ามันตรงกันมากๆเลยไม่ทราบว่าโอ้โหเลขอะไรจะตรงกันขนาดนั้น แล้วก็ เลขฝันอาจารย์นี่คือฝันเมื่อคืนนี้นะครับไปนอนอยู่บ้านลูกศิษย์นะครับอยู่ที่สารกลางก็ฝันอย่างเงี้ยครับนะแล้ว ที่ฝันก่อนหน้านี้ที่มีคนมาบอกที่เหมือนที่ใครได้ดูคลิปแรกที่อาจารย์ลงไปตั้งงวดนี้นะครับก็คือฝันว่าลูกบอลเนี่ยมันกิ้งลงไปไหว้พระแล้วลูกบอลมันกิ้งลงมาไงมันกิ้งลงมาเป็นตัวเลขนะครับนะอาจารย์ก็เลยตีเลขที่ความฝันอาจารย์จะมี25 23 28แล้วก็76นะครับเนี่ยเลขความฝันนะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเป็นเลขเด่นๆเลย ถ้าจะให้สรุปเป็นเลขเด่นๆถ้าใครชอบเล่นหลักศูนย์ให้เล่น30ใครชอบหลักศูนย์เล่น30นะครับทุกคนถ้าใครชอบหลักศูนย์ให้เล่น30นะใครชอบเลข1เลข1เนี่ยถ้าเป็น12ก็น่าเจ้ามือน่าจะอั้นเนาะเลข1 1 2เนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบ เลข1ก็เล่น17ถ้าใครชอบเลข2เลข2ก็เลข2เนี่ยเลข24นี่ดัง นะครับแต่ที่เลขอาจารย์คำนวณและเลขฝันมันก็จะมี25 28นะครับ25 28 25 28 23เนี่ยเลข2หลัก2เพราะฉะนั้นหลัก2ก็มาเด่นในวัน เลขวันที่1ตุลานะครับแล้วก็ อีกเด่นอีกแล้วก็มีอีก อาจารย์ไม่ไปรวมเลขทั้งเลขไม่รวม0ถึง9ดีกว่าครับเอาเป็นเรียกว่าเด่นๆจากที่เราไปแต่ละที่มาดีกว่าถ้าเด่นสุดในเลขน้ำมนต์จะมีเลข7เลข6นะครับเด่นสุดในเลขน้ำมนต์จะมีเลข7เลข6แล้วก็เลข8เลข2เลข5นะครับถ้าเด่นสุดนะครับเด่นสุดนะครับอันนี้เด่นสุดนะ เด่นสุดแต่ถ้ามาสรุปเลขเลย เอาเลข2ตัวก่อนสรุปเลข2ตัวงวดวันที่1ตุลาคมยิงออกมา6ชุดก่อน เลข2ตัวยิงออกมา6ชุดมี25 28 36 67 85แล้วก็89มีอยู่6ตัว แต่ถ้าเด่นใน2ชุดในเด่นสุดนี่จะมีอยู่3เด่นสุดจะมีอยู่3มี25มีอยู่25มีอยู่76นะครับ65ก็เด่นนะทุกคน65นี้ก็มีเปอร์เซ็นต์มา65นี้มีเปอร์เซ็นต์มาถือว่าสูงมากๆเหมือนกันนะครับทุกคน65เนี่ย65นี้ถือว่าสูงแต่ที่เลขที่อาจารย์ชอบเลยก็คือเลขที่อาจารย์ชอบส่วนตัวเลขที่อาจารย์ชอบส่วนตัวก็จะเป็น76 74นะครับ76 74อันนี้คือเลขที่ชอบเอง76 74 25 28นะครับเนี่ยเลขที่ชอบเองมีอยู่4ตัว แต่ถ้าเลขสรุปให้ทุกคนเอาตามเลขสรุปจากที่ถ้าเลขสรุปเราจะดึงจากคำชะโนดมา2ตัวดึงจากคำชะโนดมาคือดึง25กับ85ดึงจากพระธาตุนาดุลมาก็คือ25 25กับ มันก็มี25กับ85อีกแหละพระธาตุนาดุลแล้วก็86นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์คำนวณให้ชัดเจนดีกว่านะครับ เดี๋ยวอาจารย์คำนวณอีกชุดหนึ่งก่อนครับ เลขที่อาจารย์จะสรุปนะครับทุกคน ทำไมสรุปไม่ได้เลยเพราะมีแต่ตัวชอบ <laughs> เอาตามที่แบบว่านี่เนาะถ้าท่านจะให้ก็ต้องออกแล้วเนาะ เอาเลขสรุปก่อนถ้าหลัก7หลัก7เป็น76 74หลัก6เป็น76 74หลัก5เป็น52 56 59นี้เลขดังหาซื้อไม่ได้หรอกครับ59ไม่ต้องเอามาลงหรอกทุกคนก็รู้ว่ามันต้องอั้นนะครับถ้าเป็นหลัก8เป็น82 86 89ก็ดังใครซื้อ89ก็มีเปอร์เซ็นต์มาเหมือนกันครับแล้วก็ หลัก0ให้เล่น30นะครับหลัก0ให้เล่น30แล้วก็ เลขอะไรอีก56เอาแล้ว นะครับ แล้วก็767นี่เอาแล้วเรียบร้อย63เนี่ยครับมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8มีอยู่ นี่ครับ76 74 52 56 82 86 30 36เด่นสุดมี76 82อาจารย์ลืมเขียน85ครับลืมเขียน85 85นี่เราได้มาจากทุกที่เลยนะ85เด่นสุดมีอยู่4ชุดมี76 82 85แล้วก็52นะครับนี่คือเด่นสุดแต่ถ้าใครมีงบนะครับก็ลุยมันหมดนี่แหละได้กำไร นะอันนี้คือเลข2ตัวนะครับแต่ชอบเป็นพิเศษคืออาจารย์ชอบเป็นพิเศษคืออาจารย์ชอบ52 56 82 76แต่ถ้าเราไปทุกที่มา3ที่เนี่ย มันเลขที่มันเด่นสุดคือ85กับ52แล้วก็28เนี่ยเด่นสุด นะครับนี่อันนี้ตารางเลข2นะครับเลข3ตัวเลข3ตัวก็คือ852 852หรือ528นะครับแล้วก็3 365 365นะครับ365แล้วก็176 876นี่คือเลข3ตัวนะครับเด่นสุดคือ876นะครับ852นะครับนะ852มีอะไรอีกก็มีประมาณนี้ครับทุกคนเนาะเลขนะเด่นเด่น เด่นเด่นเด่นสุด เม็ดเดียวไม่กล้าเม็ดเดียวเลยตอนนี้ไม่กล้าเม็ดเดียวเลยทุกคน ไม่กล้าเม็ดเดียวแต่ถ้าออกก็ออกเนาะเม็ดเดียว เอา2เม็ดดีกว่า เลข2ตัวเอา2เม็ด2เม็ดเด่นเด่นคือ2เม็ดเด่นเด่นคือ76 52ครับ แล้วก็3เม็ด3ตัวเม็ดเดียว3ตัวเม็ดเดียวคือ876นะครับตัวกันคือ6 5 6 3หรือ365นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเลขงวดวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ก็ขอให้เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลประทานพรเปิดทางโชคเปิดทางลาภให้ทุกคนนะครับอาจารย์ก็มาสรุปเลขจากแต่ละที่แต่ละจุดนะครับทุกคนก็ลองจับใจความเอาดูว่ามันมายังไงเลขจากจุดไหนมาเด่นเลขจุดไหนมาลองอะไรยังไงนะครับนะเพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางนะครับนะแล้วก็เลขจากที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต่างๆมานะครับทุกคนก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วลองเสี่ยงทายกันดูนะครับทุกคนก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะฟันตัวไหนให้อย่างชัดเจนแต่ถ้าเลขแต่ละคลิปมานะครับเลขแต่ละคลิปที่เราไปก็จะมีเลข8เลข2เลข5เนี่ยเยอะ เลข8เลข2เลข5เนี่ยเยอะนะครับแต่ที่เลขอาจารย์ฝันเองว่าลูกบอลมันกิ้งลงมาเป็นเลขมันก็เป็นเลข76นะครับถ้าว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยบันดาลให้เราได้จริงๆก็น่าจะเป็นเลข76แล้วก็ไปแต่ละที่มามันก็มีเลข2เลข8เลข5ครับทุกคนมีประมาณนี้ครับอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และขอให้ทุกคนมีโชคลาภในงวดวันที่1 ตุลาคมพุทธศักราช 2563 นี้ร่ำรวยกันทุกคนครับ